สวัสดีครับ มาพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน แนวมัก ยาแก้คาวหน่อย นะครับ กะมื้อนี้ ซอยนะครับ ซอยจุ๊นะครับ ซอยลาบละ เตรียมผักลงไปแล้ว บอกว่าธรรมดาเกินไป เอาเป็นซอยจุ๊นี่แหละ มาตรฐานที่สุดนะครับ ตั้งหัวเข้าไปขวางเนี่ยนะครับ เนี่ยไข่หลัง คือเก่าแหละ ผักแพวมา หอมเลยผักแพว อยู่ลาบเป็ดเนาะ ลาบเป็ดก็เฮ็ดกินเป็น เดี๋ยวสักครู่ครับ วางสั่นสิเถอะ นี่ไว้อุ่นใจ กินไปกับแจ่มนะครับ แกงทั้งนี้ครับ แอบโทรหาอ้ายในวันสุดท้ายของเฮา ก่อนเขาคนนั้นสิเอิ้นอ้ายสู่ประตูวิวาห์ นี่ก็เป็นเนื้อเงานัวหน่อยนะครับ ได้ มันหยำง่ายนัวหน่อยบ่เหนียว กับผักชี หอม ผักแพรว กับลาบ เพิ่มมา กลิ่นมันก็หอมนะครับ ผักไอ้ บ้านเฮามันก็ มันหลายอย่างเนาะ แล้วแต่ว่าสิมักแบบใด บางคนน่ะกินกับผักชีกินนะครับโอ้ ชีบ้านนะ บางร้าน นะครับ ของมัมักเนี่ยกินจังไดมันก็แซ่บ
ครับ ขอ อนุญาต
เสียงผู้ใหญ่บ้าน
ใช้เสียงรบกวนพี่น้อง หมู่ 4 หมู่ 8เฮาครับเพื่อที่ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเราแจ้งพี่น้องทั้งสองหมู่บ้านนะครับเด้อ เนื่องจากว่าทางวัดนะครับทางวัดเฮา มีเรื่อง ประชุม ปรึกษาหารือพี่น้องทั้งสองหมู่ 4 หมู่ 8เฮา มื้ออื่นเช้านะครับช่วงหลังจากที่หลวงพ่อเพิ่น ฉัน จังหันเพลเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทางคณะกรรมการเฮาก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อขอเรียนเชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องคณะกรรมการพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้นำแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเฮาทุกครอบทุกครัวทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ออกมา ประชุมปรึกษาหารือกัน ซึ่งการปรึกษาหารือกันมื้ออื่นที่ประชุมมื้ออื่นนี่ก็มีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คณะกรรมการเฮา ที่เฮาได้ประชุมปรึกษาหารือกันไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ต้นปีนะครับที่เฮาเข้ามาบริหารการเงินของเฮาก็ขอให้พี่น้องคณะกรรมการเฮานะครับเด้อ
การเงินติ
ผูกบัญชีนะครับผูกบัญชีเงินกลาง
อ๋อ
ผูกบัญชีเงินกลางที่เฮาได้ตกลงกันไว้ว่าสิ้นปีมาเฮาสิตัดงบเพื่อประกาศแต่ละปีแต่ละปีว่าเฮามีเงิน เท่าใดเป็นจังใดมาจังใดนะครับเงินบัญชีต่างๆของเฮาก็ให้เตรียมสมุดบัญชีแล้วก็ให้ มาแจ้งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮาในที่ประชุมได้รับทราบนำเด้อครับเด้อ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับมาฟังนำกันนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อความสบายใจนะครับเพื่อความสบายใจของคณะกรรมการผู้เพิ่นรับผิดชอบการเงินหมู่บ้านเฮา
อ่า
เพิ่นก็สิบ่ได้ผิดศีลผิดเมธานะครับเพิ่นก็สิได้แจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วก็พี่น้องก็สิได้รับรู้รับทราบนำกันนะครับแล้วก็ผู้พี่น้องก็สิได้สบายใจคือกันบ่ต้องไป
เยี่ยม
คิดว่ามันเป็นจังซี่มันเป็นจังซั่นบ่แจ้งขาวจักเทื่อนะครับบ่แจ้งบ่ขาวจักเทื่อการเงินบัดนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันแจ้งมันขาวเพื่อความสบายใจทั้งสองกรรมสองฝ่ายนะครับเด้อเพราะฉะนั้นก็มื้ออื่นนะครับเวลาหลังจากฉันจังหันแล้วเราก็เริ่มประชุมกันจังทุกเทื่อนั่นละนะครับสถานที่ประชุมกับหม่องเก่านะครับหม่องเก่า
มันต้องสั่นตัว แม่นบ่ครับ
กุฏิหลวงพ่อนะครับ กุฏิหลวงพ่อพระครูเพิ่นคือเก่า เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รบกวนพี่น้องแต่เพียงแค่นี้ครับ ขอสวัสดีครับ
ครับ ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นพยาบาลนะครับ เป็นมคทายก แล้วก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านผมนี่แหละ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นหลายอย่างหลายตำแหน่ง บ่ว่าจะเป็นงานบวช งานเปิดบ้านใหม่ งานฌาปนกิจนี่เราครับ บ้านเฮาก็ขาดสิ่งนี้บ่ได้ เป็นประเพณีวัฒนธรรม สร้างต่อกันมา สิมันหายไป มันหายไปบ่ได้เลยครับ แม่นบ่ ถ้าลูกหลานบ่สืบต่อ มันก็หายไป โดยซุมื้อนี้เนี่ย คนบ่แพงของนะครับ บ่อยากอธิบายว่าแพงของหยังนะครับ ก็ ตะกี้ครับ เห็นขาวๆ ซื่อๆ ว่า เขามันจอบเบิ่ง โอ้ย ซุมื้อนี้หยัง บ่เบิ่งก็เปิดให้เบิ่ง <laughs> หยังจั่งซี้แหม ไก่มันเกินเวลาบ่นี่ นี่ ก็อยากให้เห็นนะครับ ว่ากินอิหยัง <laughs> แต่บ่แซ่บ โอ้ย บ่แซ่บปานใด เมาบัดนี้นะ ยังวันน่ะ มากินนี่อย่างกูนี่อยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย บอกว่าฟังแล้วโดนตบ <laughs> แมงวันครับแมงวัน มันอย่างอื่นนี่ครับ อันนี้ช่วยด่วนหน่อย ฉันกินยังเจีย ครับตับ ตัวนี้แห้งไปแล้ว ไข่หลัง เนื้อนะครับ คำยังไงเนี่ยคำหน่อยหลาย โอ้ผักแพรวเผ็ดดีครับ โอ้ ไม่ต้องไปทัน ยังหาหรอกอิ่มแห้งแล้ว <laughs> กินสมใจอยากไม่แห้งแล้วดูนี่ คือเขาว่าแหละ อยากกินยังก็เฝ้ากิน ตายแล้วไม่ได้กินได้เดียว กินเข้าไปได้ยังไงเดียว เดี๋ยวเป็นโรคเดียว เจ้าอยู่สัก300 ปีได้ไหมไง บอกเล่าไง จะเรียนในโลกตรงไงวะล่ะ ว้าวตัว ย่างเกิน3 เป๊ก <laughs> อาการมันออกมันรั่วแล้ว ว้า ยังเหลือตัวนี้ บ่ ใส่เหลือ ค่อยเบิด นี่ ใส่หลัง เว้าหลายเกินไปมื้อนี้ ปกติบ่ค่อยจะเว้า มีแต่กินอย่างเดียว โอ้ ทรงมันนี่แหละ ทรงหมดเลย จดกินรวดไป เอา มันแซ่บปานนี้ตั๊ว ของแพ้วหอมดีเนาะ ลาบงัวใส่ผักแพวมันเป็นไงวะ โอ้ มามันคักเติบอยู่ครับ กินของสุกมาหลายมื้อแล้ว